ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในแบบ Evade เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเซิร์ฟ VIP ของแมพ Evade กันนะฮะ ซึ่งแมพ Evade เนี่ยมันจะมีน่าจะเรียกได้ว่าบั๊กอย่างหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในเซิร์ฟ VIP ก็คือเป็นเกี่ยวกับ VIP เมนูนั่นเองนะ ก็คือ VIP เมนูนะฮะ คุณจะสังเกตว่าข้างล่างสุดนะฮะมันจะมีคำสั่ง God Player อยู่นะ ก็คือเราสามารถแบบว่าทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้นะฮะ แต่ว่ามันจะมีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับ God Player นะ ก็คือถ้าเกิดเราใส่ชื่อเราไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่อมตะอยู่ดีนะ ถ้าเกิดเริ่มตามานะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีเปิด God Mode ที่ถูกต้องกันนะฮะว่าจะเปิดไงให้แบบมันอมตะจริงๆนะฮะ เปิด God Mode แบบว่าธรรมดาก่อนก็คือ สมมติผมจะใส่ชื่อเนี่ยวิธีเปิด basic เลยนะก็คือ เราจะต้องใส่ชื่อ username ของเราเข้าไปในหมวดหมู่ God Mode นะถึงจะสามารถเปิด God ได้ก็ username ก็คือข้างล่างนะฮะก็คือที่มันเป็น at เนี่ยแล้วก็ ทอยเดอะทอยนะอันนี้จะเป็นแบบว่า username ของเรานะแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะใส่ชื่อของเราเข้าไปก็ทอยเดอะทอยนะแล้วก็เรียบร้อยนะฮะก็กด enter ไปนะ ซึ่งตอนนี้รางวัลในการจบตาของเรามันก็จะโดนตัดออกไปแล้วเพราะว่าเราเปิด cheat mode นะแต่ว่าต่อให้เราเปิด God Mode แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นนะฮะเราก็จะสามารถโดนบอทฆ่าตายได้อยู่ดีนะ อันนี้ผมรอบอทมาก่อนนะ เนี่ยเริ่มตามานะฮะ ก็เมื่อกี้ผมเปิด God Mode แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดผมวิ่งเข้าหาบอทเนี่ยผมก็จะตายอยู่ดีนะฮะ ก็คือมันจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งของ God Mode นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปิด God Mode ที่ทำให้แบบมันแบบอมตะจริงๆกันให้ดูนะฮะ โอเคก็อย่างแรกก็เปิด VIP เมนูมาก่อนแล้วก็ลบชื่อเก่าเราทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็ต้องเปิด VIP เมนูค้างไว้แบบนี้นะฮะ และจากนั้นให้เรากด Play ที่พื้นหลังเนี่ย คือต่อให้ VIP เมนูมันจะไปอยู่หน้าจอเราเนี่ย แต่ว่าเราสามารถกด Play ข้างหลังได้นะ เนี่ยแล้วก็กด Play ไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมาอยู่ในหน้า Play แบบที่มีไอ้ VIP เมนูมาขวางแบบนี้นะฮะ ก็เราจะต้องรอตาเริ่มก่อนนะฮะ เราถึงจะใส่ชื่อของเราเป็น username เนี่ยเข้าไปได้ก็คือเนี่ยคุณจะสังเกตว่าตอนนี้อีก 13 วินะฮะตาก็จะเริ่มแล้วนะ เราจะต้องรอก่อนนะ ต้องเริ่มพิมพ์หลังจากที่ตาเริ่มแล้วเท่านั้นด้วยนะฮะ ก็เนี่ยผมจะรอตาเริ่มนะฮะ ก็ 4 3 2 1 0 เริ่มฮะ แล้วก็ผมก็จะใส่ชื่อผมไปเลยนะทอยเดอะทอยแล้วก็ enter ไปนะฮะ เท่านี้ก็จะเป็นการเปิด God Mode จริง ๆ แล้วนะ ก็คือเนี่ยฮะบอทมันฆ่าเราไม่ได้แล้วนะ ก็คือเราต้องเปิด God Mode หลังจากที่ตาเริ่มแล้วเท่านั้นมันถึงจะมีผลนะฮะ แต่ว่าในมือถือนะฮะเราไม่สามารถปิด VIP เมนูตรงหน้าตอนเราเล่นอยู่ได้นะ มันก็จะเป็น UI มาขวางเราแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในคอมเนี่ย ในคอมคุณสามารถกดตัว N เพื่อทำการปิดเปิด VIP เมนูระหว่างเล่นได้นะ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นมือถือเนี่ยเราทำไม่ได้ มันจะคาอยู่หน้าจอแบบนี้ไปตลอดเวลาเลยนะฮะ ก็คือเราต้องกลับไปหน้าเมนูเท่านั้นเราถึงจะสามารถปิดไอ้หน้าตรงนี้ได้นะ ก็คือวิธีเปิด God Mode ที่แบบทำให้มันอมตะจริงๆเนี่ย ก็คือเราต้องเปิดหลังจากที่เกมเริ่มเท่านั้นนะฮะ ต้องเริ่มพิมพ์หลังจากเกมเริ่มนะ ถ้าเกิดเราอยากเปิด God Mode ตาไหนเนี่ยเราก็ต้องเปิด VIP เมนูแล้วก็ใส่ตอนเริ่มตาทุกตานะฮะ ถ้าเกิดเราแล้วใส่ตานี้แล้วไปเริ่มตาหน้าเนี่ยเราก็จะไม่ God เหมือนเดิมแล้วนะ เป็นประมาณนี้ก็ซึ่งคุณก็สามารถใช้ God Mode เนี่ยไปสำรวจ map ได้นะ สามารถแบบว่าเดินสำรวจแบบอะไรได้ชิวๆเลยนะฮะเจอเป็นอมตะบอทไม่สามารถฆ่าเราได้ แต่ว่าตอนจบตาแล้วก็จะไม่ได้อะไรเหมือนกันนะ โอเค เป็นประมาณส่วนนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการเปิด God Mode แบบว่า God Mode จริงๆ ไม่ใช่เปิดแล้วตายแบบปกตินะฮะโอเคเป็นประมาณส่วนวันนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิด God Mode ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า patch หน้าเขาจะแก้หรือเปล่าก็คือทำให้มันเปิดตรงหน้าเมนูได้นะแต่ว่า patch นี้มันต้องใช้วิธีนี้แหละถึงจะสามารถเปิด God Mode จริงๆได้นะโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็ลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณอยากกลับหน้าเมนูคุณก็แค่กด reset character กลับไปได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากเปิด God Mode อีกรอบคุณต้องทำวิธีเดิมอีกรอบหนึ่งนะก็คือมันใช้ได้แค่ตาเดียวสำหรับ God Mode นะโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย